ครับสวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับส่งงานซ่อมนะครับตัวนี้เป็นมากีต้านะครับสี่จังหวะ อี บี เอช สามสี่ศูนย์ ยู นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ คุณสมพรบัวบานนะครับตัวนี้เป็นตัวที่สามแล้วนะครับลูกค้าเขียนอาการมานะครับ ให้เราตรวจเช็คนะครับ นะฮะ ที่เปลี่ยนไปนะครับ กองตรงนี้เลยนะฮะตัวนี้ ลูกสูบยังใหม่อยู่นะฮะ แต่เสื้อสูบมันหลวมนะครับ ทำให้สตาร์ทติดแล้วมีควันทางเราเอามาลอง ก่อนที่จะแกะเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับควันขโมงเลยนะครับเลยทำการตีปลอกสูบนะครับตัวนี้ ในส่วนของมากีต้าสี่จังหวะขอบอกลูกค้าทุกท่านไว้เลยนะครับถ้าส่งซ่อมเฉพาะตีปลอกสูบเปลี่ยนลูกสูบแหวนจะราคาโดดขึ้นจาก จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ไป เกือบครึ่งเลยนะครับตัวนี้ราคาตีปลอกสูบพร้อมลูกสูบแหวน หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับแล้วอุปกรณ์พวกนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับชุดกรองอากาศนะครับหัวเทียน ชุดคลัตช์ฝาปิดถังน้ำมันชุดสายน้ำมันประเกนนะครับ อ่าพวกนี้ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ ตัวชุดแฮนด์คันเร่งเราเอาใส่รองนะครับลองเพื่อบีบเร่งนะครับ รับประกันเลยนะไม่มีควันเสียงเงียบนะครับ กดคันเร่งค้างไว้ได้สบายเลยนะครับชุดคลัตช์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปถึงลูกค้าก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับยึดน็อตสี่ตัวนะครับใช้งานได้เลย นะ ปิดสวิตช์ปิดสวิตช์แล้วลองสตาร์ทอีกที ลองสตาร์ทดู นะครับเรารับจบให้นะครับตัวนี้ลูกค้าส่งมาตัวที่สามแล้วนะครับคุณสมพรนะครับตัวนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะครับ อย่างที่บอกนะครับมากีต้าราคาก็จะแพงกว่า Honda หน่อยนะครับแต่ถ้าทำจบเรียบร้อยนะครับถือว่าคุ้มใช้งานได้หลาย ปีนะครับ คุ้มกับราคานี้นะฮะมีบางท่านบางคนถามมาจะซ่อม แล้วคุ้มไหมกับราคาก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเองนะครับทางเรารับจบให้ทั้งหมดนะครับคุณสมพรนะครับรอรับสินค้าได้เลยนะครับเครื่องมากีต้าสี่จังหวะนะครับเรารับจบให้นะครับสวัสดีครับ